เดี๋ยวไปเห็นแล้ว ปลาค่อจวดแล้วครับ จวด ดิ้นแฮงขนาด แต้มที่ 3 ครับ ปลาเข็ง อ้าว มันแต่ปลาเข็งเถอะปะเนี่ย สามแต้ม เข็งล้วนๆ เข็งเก่าเข็งครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ซุปเปอร์นายครับผม มาครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาลุยใส่เบ็ดครับผม น้ำท่วม บรรยากาศนำไฮ่นำนาครับ ตอนนี้ครับบรรยากาศก็น้ำพุ้นละครับ น้ำมันท่วมมา บ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้วครับ อีพ่อเพิ่นก็มาใส่อยู่ เพิ่นย่างไปพุ้นละ ใส่ไปนำกันนี่แหละครับผม น้ำท่วมออกสาไป นี่ครับ หาใส่ไปนี่ละ เหยื่อไส้เดือนครับผม มื้อนี้เหยื่อ เบ็ดก็บ่หลายครับ เบ็ด 30 หลัง 29 หลังนี่แหละครับผม น้ำหลายๆ นี่ครับ น้ำท่วมไฮ่นามา น้ำมันล้นมาจากคลองครับ บ่ทันได้มีผู้ใดมาใส่ มีแต่เพิ่นมาใส่มื้อนี้ อีพ่อเพิ่นใส่อยู่พุ้น ผมก็สิใส่ไปนี่ ใส่สวนกันไปนี่แหละครับผม มาค่อยมาลุ้นนำกันมื้อแลง เดี๋ยวขอตัวใส่ก่อนครับผม มันบรรยากาศผมปานใด บ่อยากเว้าหยังหลายครับผม พ้อกันมื้อแลง มาลุ้นนำกันว่าจะหมานบ่หมาน เดี๋ยวตอนนี้ไปใส่นำกันก่อนครับ เบิ่งน้ำหลายๆ นี่ครับผม มันมีความหมานบ่ โอ้ ปลาน้ำไหล เหยื่อไส้เดือนครับผม น้ำท่วม น้ำท่วมท่งครับ ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ หาอยู่หากินไปซั่นละครับ บ่ได้ปักให้พี่น้องเบิ่งหลายนะครับผม วิธีกอคือเก่าล่ะครับ เบ็ดใหม่ครับผม ประเดิมเบ็ดใหม่นำล่ะ คันสั้นๆ ใส่ได้ทั้งเบ็ดกบทั้งเบ็ดปลา นี่ก็วิธีกอผม น้ำท่วมๆ นี่แหละครับ เสียบลวด เห็นคันเบ็ดบ่ โอ้ น้ำท่วมคัก มาท่วมอีกเทื่อหนึ่งสิบ่มิดคันเบ็ดพุ้นบ่ โอ้ย เอา นั่นล่ะครับ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งหลังสุดท้ายนะครับผม ผมย้านกล้องตกน้ำ ย้านมันบ่คุ้มครับ กล้องบ่กันน้ำปานใด โทรศัพท์ถ่ายซ้ำ ขอใส่นี่หลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวจะหาหม่องใส่มันลุยน้ำใส่ครับ สิหมานบ่หมานจั่งค่อยมาลุ้นนำกันเทื่อเดียวมื้อแลงนะครับ โอเคครับผม พ้อกันมื้อแลงครับ ว่าจะหมานบ่หมาน หรือบัดขากลับย่างมา คันมีแต้ม เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผม ไปครับผม ขอตัวใส่ก่อนครับ น้ำล้นหลาย ทั้งบันเทียนี่ พ้อกันตอนยามครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ตอนค่ำๆ ครับผม ไปครับผม หายามเบ็ดบัดนี้ เบิ่งจะมีความหมานบ่เฮา ผมเบ็ดนี่ขากลับย่างกลับขึ้นมา โอ้ กบ กบน้อย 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 โอ้ ไปแล้ว ผมเบ็ดนี่ย่างกลับขึ้นมาได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ตัวส่ำซอ 2 นิ้วนั่นแหละ ผมเลยบ่ถ่าย <laughs> โอ้ เมื่อกี้เห็นกบ กบน้อยครับผม โดดก้องจ้องไปโลด เลยบ่ได้ถ่ายครับ ย่างกลับขึ้นมา ไปครับผม ลุ้นนำกัน ลุยน้ำอีก จะมีความหมานบ่ โอ้ย ลุยน้ำลุยโคลนครับ หาอยู่หากิน โอ้ บักหอยหน่วยงามเว้ย ต้องไปหาเก็บเอาครับ ขากลับ พอได้ไปปิ้ง ตอนกลับขึ้นมาผมก็เก็บไปแล้วล่ะครับ ส่วนหนึ่งไปก้อย ก้อยกินแลง ถือแซ่บอยู่ครับ หาอยู่หากิน หลังข้างหน้า จึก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  ปลาหยัง ดิ้นควายแต่ปลาเข็งบ่ โอ้ เป็นปลาเข็งแล้วมึงส่ง อีดี โอ้ ปลาเข็งน้อย นี่ครับ แต้มแรกเฮา เอาก่อนครับผม เพื่อความหมาน ปลาเข็งครับ แหกหมานด้วยปลาเข็งครับ มาตะเวนขนาดนี้ปลาเข็งน้อย ลุยน้ำครับ นี่ พาพี่น้องลงน้ำ ลุยน้ำ หลังนี้ โอ้ หล่อน เกลี้ยงตับ เอา ขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม อีพ่อเพิ่นอยู่ข้างๆ เพิ่น เพิ่นได้ปลาเข็งน้อยสองตัวว่าซั่น ห่วย คือบ่เป็นตาว่าคือแท้ ไป ลุยนำกันครับผม หมานบ่หมาน หาอยู่หากิน นี่หลังหนึ่งครับ ลุยน้ำใส่มันก็สิบ่คือแล้ว หลังนี้ก็หล่อน อีกหลังหนึ่งครับ มิดซีดี โอ้ เป็นย้อนลุยน้ำใส่บ่ หล่อนขี้ลี ข้างในหลังหนึ่งครับ โอ้ ปลาเข็ง แต้มที่สอง ปลาเข็งเลยครับ นี่ครับ เอา ปลาเข็งก็เอาครับผม พอได้ตื่มกัน สองแต้ม ปลาเข็งล้วนๆ นี่กออีปูไปครับนี่ ปูน้อย มันค่อยบ่หล่อน ใส่แต่ขี้กระเดียนแล้วมันหล่อนดี ได้อิ่มไงปู เก็บอีปูมาได้ประมาณจักห้าหกตัว ใส่อีปูน้อยไว้นำ เตรียมหมานมื้ออื่นเช้า นี่ โอ้ ปลาเข็งอีกแล้วครับ จวด ดิ้นแฮงขนาด แต้มที่สามครับ ปลาเข็ง อ้าว มันแต่ปลาเข็งแต่บัดนี้ สามแต้ม เข็งล้วนๆ เข็งเก่าเข็งครับ สามแต้มแล้วครับ เข็งเฮา เอา หมานคือเก่าหั่นแหละ ใส่เงียนครับ ยามเบ็ดมาไกลเครื่องแล้วครับพี่น้อง ได้ปลาเข็งสามตัว โอ้ เหยื่อมีแต่หล่อน มันเป็นแต่แม่นแท้ ลุยน้ำใส่ ซ้ำไรปลาครับ <laughs> แต่ปลาเข็งแล้วเข้ามา โอ้ย มันขนาดมีแต้มครับ เดี๋ยวไปเห็นแล้ว ปลาค่อ วบ ยวบ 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 โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย ค่อน้อยครับ นี่ครับ ใส่ซ้ำนี่แหละ ปลา ตัวใหญ่ไปใส่หมดปุ ซ้ำนี่ก็กินครับผม หาอยู่หากิน นั่นแหละ แต้มที่สี่ เอา มันหมาน สี่แต้มครับผม ปลาเข็งสาม ปลาค่อน้อยหนึ่ง เอา พอได้ป่น พอได้ป่น เขาเจ้าว่า พอแล้วไง พอบ่ได้ซื้อ เขาเจ้าบ่ได้ซื้อกับเขาว หาอยู่หากินจังซี่แหละครับผม เอา หลังข้างหน้ามาอีกแล้ว ดิ้นยวบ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  อย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าอะไร ปลาเข็งแน่นอน ชัดเจน ปลาเข็งครับ อาละวาดดีขนาด เข็งก็เอาครับ เข็งครับ แต้มที่ห้า นี่ครับ หาแต้มปลาเข็งสี่แม่ เดี๋ยว บ่ได้ซื้อกับเขาดอกวะ หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะครับ เอา หมานคือเก่า ปลาเข็งก็เอาครับ หาไปกินเนาะ ป่นแซ่บๆ บ่ได้เฮ็ดเค็มๆ ดอก ปลาเข็งหลายแม่อยู่ สี่แม่แล้ว สวัสดีครับผมพี่น้อง ตอนเช้าๆ ครับผม ไปพี่น้อง เช้านี้พาพี่น้องไปหาเก็บเบ็ดเฮาบัดนี้ มีความหมานบ่เช้านี้ จะได้เพิ่มบ่ คืนนี้ได้ปลาเข็งห้าตัว ปลาเข็งน้อย พอได้ปิ้งอยู่ครับ แล้วก็ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ ขากลับก็ได้ปลาค่อน้อยอีกตัวหนึ่ง สอง เช้านี้ครับ จะมีความหมานบ่ อีพ่อเพิ่นกลับแล้วมั้ง เพิ่นห้อยเพิ่นเก็บเบ็ดไปแล้ว เฮาจะมีความหมานบ่ ลุยน้ำกันต่อครับผม เช้าๆ ครับ หนาวนำกันต่อครับผม เช้านี้จะมีความหมานบ่ โอ้ น้ำลงตัวเนี่ย น้ำลงครับผม โอ้ น้ำเริ่มลงแล้ว โอ้ คันเบ็ด หลังแรกครับ โอ้ คันเบ็ดจุยเลย โอ้ หลังพุ้นมีตัวครับผม หลังหน้ามีตัว คันนี้เบ็ดยุ่ยเลย แสดงว่าหลุดไปครับ หลังหน้ามีตัวยวบ คือตัวยวบน้อยแต่ โอ้ ปลาค่อน้อย ยวบ ยวบ โอ้ เอา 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 มาแล้ว แต้มแรกเฮา ค่อน้อย นี่ เดี๋ยวผมสิบอกเลยครับผม วิธีให้มันกินเลิกนะครับผม คันผู้ใดย้านมันตาย สิบอกวิธีครับ นี่ครับ ปลายเบ็ดครับ หย่อนกับปาก สอดออกทางเหงือกจั่งซี้ครับ นี่ครับ แทงมานี่ คันบ่อยากตัดสายเบ็ดนะครับ นี่มันสิเห็นดวงเบ็ดออกมาจั่งซี้ นี่ นี่ครับผม ปลดออกจั่งซี้ นี่ครับ วิธีปลดนี่ครับ เรียบร้อย บ่ตาย บ่มีตายครับนี่ แบบนี้ วิธีปลดนะครับ ผู้ใดที่ว่ากินลึก กินลึกปลดยากนี่ โอ้ย ย้านแต่บ่กินลึกครับผม บ่กินลึกมันหลุด ผมอยากให้มันกินลึกๆ กันล่ะ บ่มีหลุด มันกินลึก บ่มีตายพร้อมครับ ปลดจั่งใดก็บ่ได้ ง่ายดีครับ แต้มหนึ่งครับผม ปลดง่ายครับผม ว่าแต่มันติด ย่านแต่บ่กินลึก คันบ่กินลึกนี่มันหลุดง่าย ไป ลุ้นนำกันต่อครับผม ลุยน้ำกันเช้าๆ น้ำลงครับ โอ้ คันน้ำลงกว่านี้ สิได้ย่างคันแท้นาดีกว่านี้ ไคแน่อยู่ โอ้ คันเบ็ดผม คือมาอยู่จั่งซี้ ป๊าด เบ็ดหัก มุ่นอุ้ยปุ้ย โอ้ เบ็ดหักเลยครับ นี่เป็นเหยื่อปูครับผม นี่ผมใส่ไปนี่ หลังนี้ที่ผมใส่อีปูไปเมื่อคืนนี่ ป๊าด เบ็ดจากอยู่นี่มาพี้ ถอนหักคันมาเลยครับ นี่ผมเสียบไว้นี่ ปีนหักคันคืนมาเลย หลุด ปัดโธ่ แสดงว่าบักใหญ่ครับผม เบ็ดหัก มุ่นอุ้ยปุ้ย อู้ เสียดายแท้ บ้า ถึงว่าบักใหญ่กินครับ อีปู บ่อยู่เลยครับ หักหลุดไปเลย โอ้ เบ็ดอีปู โอ้ ปลาใหญ่มันกินรอบดึก ตาย โอ้ เบ็ดหักเลยครับ หลังนี้ซื่อลืออยู่ อู้ เสียดายแท้ โอ้ แต่เสียดายเนาะ คันเบ็ดหักโคโลเลยครับ เพีย มันเสียบลง มันหัก มันถอยขึ้น ย้อนลิ อู้ หักเลย อู้ เสียดายครับ ไป มันเป็นของเฮาครับผม หลุดไปแล้ว เนี่ยอีปู ปูน้อย ที่ผมเสียบไปเมื่อคืนนี่แหละ โอ้ น้ำลดครับ อันนี้ก็ปูยังคือเก่าอยู่ครับนี่ นี่ปูน้อย โอ้ เหลือแต่ดอง แสดงว่าปลาสวบไปแล้ว โอ้ เบ็ดเบอร์นี่บ่เอาอยู่ นี่เบอร์ 15 นะครับนี่ ใส่เหยื่ออีปูบ่อยู่นะครับ เบอร์ 15 อย่าหาเฮ็ดเด้อ เบอร์ 15 เบอร์ 18 อยู่ครับ โอ้ น้ำอีกะปูลอยอยู่เทิงฟ้าเลย น้ำลง เห็นว่าน้ำลง อีกะปูน้อยลอยเทิงฟ้าเลยครับ ปูน้อยลอยเทิงฟ้าเลย น้ำลงครับ โอ้ น้ำลงกว่านี้ มาใส่เบ็ดเหยื่ออีปูได้แล้วเนี่ย พ่อใหญ่เฮ็ดเบ็ดหักก็ นี่ อีกะปูมันแล่นดอกเด็กดอกเด็กคือเก่าอยู่ ปูน้อย เก็บครับ ไม่เก็บไม่ได้ ก็ต้องมาใส่ใหม่ ต้องซ้ำครับมันนี่น้ำลงๆกับขาก่อน อ๋อ ยามาบักหลายแล้วครับ บ่ถือครับ น้ำลง อันเทียเลย บ่มีหยังเลย น้ำบกคัก กะปูหลังนี้ก็คือเก่าอยู่ ไต่ย่อมย่ามย่อมย่ามคือเก่าอยู่ โอ้ น้ำลดครับ เอ้า บ่ได้ลุยน้ำ หาเหยื่อใหม่มาใส่ มื้อคืนนี่ ตัวยางท่วมเกือบบุดพุ้นนี่ครับเนี่ย ใส่เบ็ดข้างกลางคันแทนาเลย หลังหนึ่ง แงบ อิหยังอีก โอ้ เอา ปลาเข็งน้อย แต้มที่สอง เข็งน้อย พอได้ตื่มกันครับ ตัวงามอยู่ครับ เขาเบ้าตาเลย เบ้าตาหลุดเลย เสียงปลาป้อนปลาเข็ง เอา สองแต้มครับผม พอได้ตื่มกัน พอได้ปิ้ง กินกับตำบักหุ่ง หาอยู่หากินครับ คืนก็ได้ปลาเข็งห้าตัววันนี้ เมื่อคืน ตื่มกันครับ ไป ปลาใหญ่ต้องถ่าน้ำลดนะ ผมว่าสิได้กินมันครับ น้ำลง มันขอนเนาะ สิได้กินครับ เอา หลังข้างหน้าเห็นแล้วแต้ม ของจ้อง จ้อง ของจ้อง เขาโผปากตัว โอ้ ใส่งามที่สุดในบรรดาตั้งแต่ติดมานี่ครับ ตัวนี้ โอ้ เขาเบ้าตาครับ ปลาค่อครับผม โอ้ หลุดซะเนาะ เขาเบ้าตาบ่หลุดดอก โอ้ ใส่ถุงก่อนครับ โอ้ ค่ออีกแต้มหนึ่งครับ ค่อน้อย ใส่ส่ำนี้แหละครับ เหยื่อไส้เดือน โอ้ เบ็ดผมจิ๋วเลย จวด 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 โอ้ เสียงว่าเพิ่นดิ้นอย่างคัก รังเก้าครับ สีดำ รังเก้าสีดำ บ่ขาดเด้อครับนี่ ตัวใหญ่ปานใดก็บ่ขาด เป็นโลก็บ่ขาดครับปลา ตามจิ๋วในจังหน่อย เอ้า โอเคครับผม สามแต้มครับเช้านี้ เบ็ดใกล้เบิดแล้วล่ะ บ่ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย แจ๋ว พอบ่ได้ซื้อกับข้าวครับ ไคแน่อยู่ครับ หาอยู่หากิน บ่มีเงิน อยู่ได้ครับ หาอยู่หากินไปเรื่อย โอ้ ตายตาย ตกคันแท เอา มาอีกแล้วครับ แต้มหนึ่งข้างหน้า งวบ งวบ ดิ้น โอ้ ดิ้นนี่ผ่านปลาค่อใหญ่ อวบ อวบ มา ดิ้นมาแล้วครับผม นี่ ใส่กำลังปลน อ๋อ นี่ นี่แหละ ใส่กำลังฮิต อ้อๆ ครับผม ใส่เนื้อแดดเดียว ใส่อ้อๆ กำลังแซ่บๆ เลย อ้อๆ นี่ ของชอบครับ อ้อๆ ผู้ใดสิบ่มักอ้อๆ นี่แหละครับผม สี่แต้ม เช้านี้มีแต่รุ่นนี้ ตัวใหญ่กินมันบ่ได้แล้วครับ ช่วงนี้น้ำท่วม กินได้ส่ำนี้แหละครับ ตัวใหญ่ๆ นี่ มันก็ไปทั่วนะครับ มันต้องรอน้ำบก แล้วมันก็บ่ ปลาหลาย ถามว่าปลาหลายบ่ หลายครับ ช่วงน้ำท่วมนี่ แต่บ่ทันตัวน้อย ตัวน้อยมันสิหลายกว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่กินบ่ทันมัน ไป ใกล้เบิดแล้วครับ หลังสุดท้าย มิดซีรีครับ ใส่ไว้กลางคันแทนาเด้ครับเนี่ย น้ำมันท่วม มันล้น เมื่อคืนล้นคักกว่านี้ อันนี้มันบกลง เรียบร้อยครับผม เช้านี้ สี่แต้ม โอ้ เหลี่ยมตา แดดขึ้นแล้วครับ ค่อน้อยสาม ปลาเข็งหนึ่งครับ เช้านี้ คืนนี้ปลาเข็งห้า ค่อน้อยหนึ่ง รอบค่ำอีกหนึ่ง โอ้ 10 กว่าแต้ม หลายเติบอยู่ครับผม แต่ว่าตัวน้อย หมานอยู่ครับ หมาน คันนับแต้มได้หลายเด้ครับ รวมกันหมดนี่ก็ ทั้งนี้ทั้งเมื่อคืนนี่บ่ได้พอโลดอก ได้พอ 4 ขีดบ่ <laughs> ได้หลายแต้มครับผม เอา ถือว่าหมานอยู่ครับ นับจำนวนแต้มเอานะครับ 10 กว่าแต้ม ถือว่าหมานอยู่ ถือว่าหมานอยู่ครับผม หมานอยู่ โอเคครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ หาอยู่หากินนำไฮ่นำหมอกนำนาไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับผม พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เบ็ดกะหัก หลังหนึ่ง แก่ครับ มีบักใหญ่แน่นอน อันเบ็ดหักแบบนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ตะเว็นขึ้นแล้วครับ สวัสดีครับ